ที่มันออกกัน เจ็ด หกห้ากับแปดแปดเห็นบ่
สวัสดีครับสุรศิลป์พาโชคมณีพารวยน้ำพี่น้องมาตาม
ออกแน่วันได้หก ได้หกหมื่น
พ่อค้า ขายข้าวโพดนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีนะครับ รับมีที่มาเข้ากันพอดีนะครับเอาพี่น้องมาไปฟังนำกันนะครับ
มีตลอดฮอดปีใหม่เวลา อืม
คุณน้าหยังน้อน้าสุดใจเนาะ
เอ้ยอันนี้ว่าให้ฟังเนาะเฮ็ด
ครับ
ค่ะ
จังไดเนาะเฮ็ดจังได
เดี๋ยวบัดนี้สิขอ
อืม
เดี๋ยว
ถามครับ
เออเอา
คือปกติแล้วคุณน้านี่เคยให้แนวทางอยู่แม่นบ่ครับ
ให้ ให้หวย
ตัวเลขแนวทางตัวเลขนี่ครับ
ให้เลขบ่
ค่ะ
เคยเคยให้
เคยออกช่องอยู่บ่พ่อ
เคยได้ บ่บ่บ่อันนั้นน่ะแต่ว่าว่าพื้นหมู่พวกน่ะที่มาถามนำกันน่ะ
ครับ เคยเข้ามาจากงวดครับผม
ว่าพื้นเขานี่เฮ้ยมัน
จำบ่ได้
จำบ่ได้แต่ว่าพื้นเคยได้น่ะย้อนเลขนี่ก็เว้าสาธุ ก็ได้มาหลายอยู่
ครับ
ค่ะ
อืม
ส่วนมากนี่สิได้มาแบบใดพ่อ
คือคือความฝันนี่เพิ่นเพิ่นสิมาบอกเรื่องนะสิบอกเป็นโตไปสิใช่ไหม
อ๋อ
เป็นเลขฝันนะครับส่วนมาก
เออแต่ว่าอันอันนี้อันงวดนี้ก็สิเว้าให้ฟังเด้อ เพิ่นบอกมาแล้วนี่แต่ว่ามันสิเข้าหรือบ่เข้า
ค่ะ
สี่สามห้าเลขนั่นน่ะ แต่ว่าจักมันสิเป็นหยังหั่นใด
อ๋อค่ะ
งวดนี้เด้
สี่สามห้า
เออ
มันมีเลข อ๋อ เพิ่นให้มาสามตัวเลย
เออ ให้สามตัวเลย แต่ว่าในในความฝันบอกบอกมาจังซี่ล่ะ แต่ว่ามันสิบ่เป็นสิเป็นเข้าหรือบ่เข้าก็
ฝัน
ต้องพิจารณาเอาเองอันนี้
ครับคุณน้าเล่าความฝันให้ฟังได้บ่ครับ
ฝันวางไหนครับ
ความ ความฝันก็คือจังว่าเพิ่นบอกว่า เลขงวดนี้ ให้ ให้ซื้อสี่สามห้านี่ล่ะ
เพิ่นบอกจั่งซั้นเลยแม่นบ่ครับ
เนี่ยบอกว่าจั่งซั้นแต่ว่าที่ที่มีโชคหรือบ่โชคนั่นก็อีกอันหนึ่ง
มันก็อยู่ที่โชคเนาะครับเนาะ
อยู่ที่โชคอืม
ถ้าเรา
คันคือที่เคยผ่านมาแต่งวดที่เก่าๆน่ะ ที่มันได้อยู่บอกไผไผก็บ่เอา
ครับ
งวดที่มันเคยเบิ่งพอหลังมันก็ได้ แต่ว่ามันปีปีใดปีกายนี่บ่หรือว่าปีใดเนี่ยปีใดแดงที่ว่านั่นเหรอ ที่ขายที่ขายของอยู่ดอนกอยนี่ บอกผู้ใดให้ก็บ่เอา
ครับ
บอกว่าเพิ่นบอกเลขให้แล้วว่าซั่น ข้างบนน่ะหกห้า ข้างล่างแปดแปด
โอ้ยเพิ่น
บอกว่าจังซี่แหม
บอกจั่งซั้นเลยแม่นบ่ครับ
บอกจังซี่แหม เด็กน้อยผู้ใหญ่น่ะบอก หกห้าข้างล่างเด็กน้อยน่ะบอกบอกแปดแปดเมื่อนั้นได้ เอาอัน เงินที่ว่าที่จงไว้ถ้าไปซื้อล้ออันล้อรถน่ะ
ครับ
ใช้เบิด ใช้เบิดเอ้ยเงินบ่พอแล้วบัดนี้สิไปเปลี่ยนใหม่บ่ได้สี่ล้อเนี่ยล้อละ สี่พัน กว่าเดี๋ยวบ่ได้แล้วก็เลยว่า
เงินบ่มีติ
บ่มีเบิดแล้วก็เลยว่าบอกเลขให้แน่เนี่ยก็เลยว่าเพิ่นเลยบอกเลขตัวนี้ล่ะให้
เพิ่นนี่แม่นเจ้าที่เจ้าทางหรือเจ้าภูมิอยู่นาบ่ครับ
เออเจ้า จักมันเจ้าภูมิเจ้าหยังแต่ว่าหากว่าอธิษฐานให้ท่านเพิ่นถึงบอกให้บัดนี้ก็เลยมาฝันเห็นหั่นนี่
เพิ่นนั่นบอกโลดติครับ
ก็เลยว่าโอ้ยถามแหน่ขอถามแหน่ถามหยังแล้วก็เลย มาถามแนวมักนี่แหล้วว่าซั่นยายนี่วนให้นี่ผู้ผู้เมียนี่
อืม
ว่าจะไปจะไปถามเพิ่นถามเพิ่นถามก่อนซั่นดอกให้ถามเพิ่นก่อนนั่นน่ะ ถามหยังแล้วว่าซั่นถามแนวมักนี่แหล้วซั่นดอกตัวเลขอัน งวดนี้เลขตัวใดเขาก็เลยบอกให้งวดนั่นน่ะ
ครับ
มันเลยบอกว่า เลขหกห้าบนเท่านั้นบาดนี้คนน้อยน่ะมาฝันเห็นคนน้อย คนน้อยก็ว่าลาลาบอกเลขให้พ่อแน่งวดเนี่ยเลขตัวใดล่ะว่าซั่นเงินพ่อก็เบิดแล้วล่ะบ่มีบ่ได้เปลี่ยนดอกอันยางรถนี่ว่ามันก็เลยบอกให้ว่าแปดแปดบอกไผให้ก็บ่เอาไปซื้อไว้บ่พ่วงบาดนี้ไปซื้อไว้หนองหานเนี่ยมองละหมื่นละหมื่นละหมื่นบ่
ครับ
เออสามสี่หม่องก็หั่นล่ะได้สี่หมื่นมันบ่พ่วงเด้บ่พ่วง
อืม
บ่พ่วงอันนั้นน่ะบ่พ่วงล่างน่ะ
ครับ
อืม
มันก็ออกหกห้ากับแปดแปดนั่นน่ะ
อืม
ก็ได้ได้เท่านั้นแหมได้เงินได้เงินรวมแล้วทั้งลอตเตอรี่ทั้งอันนั้นก็ได้ห้าหมื่นหกหมื่นหกหมื่นกว่าอยู่ทั้งใต้ดินทั้งหยังก็พอดีได้เปลี่ยนยางรถล่ะเลิกแล้วไป
ครับ โอ้ ย คักเนาะ
อืม
คือแม่นคักโพดเนาะ
อืมโอ้ยบอกนี่เคียงหมูอยู่บ้านแดงเนี่ยที่ขายที่ขายหมูมันบ่
ค่ะค่ะ
ครับ
ผู้มันมักเลขคักๆเนี่ยเพิ่นว่าเจ้าไปซื้อแน่ว่าซั่นเพิ่นให้ซื้อเทื่อละสามร้อยสี่ร้อยตัวแม่นบ่บอกก็บ่เอาซื้อเจ้าซื้อไว้จักห้าตัวก็ได้บ่ซื้อเบิ่งเนาะออกมามือเลขออก แม่นเบิดเจ็ดหกห้าบนแปดแปดล่าง ได้เท่าไหร่ตู้ว้ายก็สิบ่หาหกหมื่นอยู่บ่ก็เลยว่านี่นี่ล่ะ
งวดนี้เด้พ่อ
งวดนี้ก็ยังว่านี่ตัวเนี่ยมันสิเข้าหรือบ่เข้าก็ยังว่าสี่สามห้า
เพิ่นมาบอกคือเก่า
สี
เอ่อ
ส่วนมากนี่พ่อมีแต่ความฝันบ่ครับ
ความฝัน
โอ้ที่ผ่านมาก็มีแต่ฝันทั้งนั้น
อืมฝัน
ครับงวดนี้ตัวใดก็ครับพ่อ
สี่สามห้า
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 อืม
เม็ดเดียวครับ
ตัดบ่ครับให้ตัดซื้อบ่ครับนี่
ตัดออกเนาะครับเนาะ
สิตัดคันสิตัดก็ตัดหกประหกประตูก็ได้แล้วแต่
แบบนี้บ่พ่อ
อืม
หมุนหกประตูเนาะ
เออเออเออ
ลองตัดเบิ่ง
พ่อมาตัวไหน
นั่นละ
เนาะ
หลายบัดนี้
นั่นละสามห้านั่นละ
สามห้า
สามห้า
เออเออ
สามห้าสามห้า
เคยถือกอยู่อัน ตอนนั้นไปทำงานอยู่อันระยอง
นั่นสิเห็นพญาใจอยู่ในคลิป
เออเห็นเขาเห็นอยู่แล้วไปอยู่ระยองเคยถือกอยู่งวดนั้นถือกสองคนกับไอ้นั่นได้เกือบแสนสี่ถือกทั้งเบิดน่ะ
ครับ
ฝันออกแมันบ่ครับ
ฝันเด็กกับเด็กน้อยนี่ล่ะเป็นผู้บอก
โอ้ฝันเห็นเด็กน้อย
เด็กน้อยบอก
ครับ
งานก็ว่าเงินบ่มี
ครับ
ฝันแม่น
เออ เงินบ่มีบอกบอกแน่ลาลาซั่นพอเงินเงินเหลืออยู่หั่นสองร้อยเงินเหลือสองร้อยดีจากโรงพยาบาลมา
จ้า
อ๋อ
ไปนอนโรงพยาบาลกลับออกมา เงินบ่มีมีเงินอยู่หั่นสองร้อย
ค่ะ
อันบอกเลขให้พ่อแน่ว่า มันมันว่าเอาหูมาว่าซั่นเงียงหูไปใส่มันบอกเลยเจ็ดหนึ่งหนึ่งว่าซั่นโอ้ยเลขสิบเอ็ดมันผู้ใดสิไปซื้อว่าซั่นเด้ว่า
นี่บอกเพิ่นว่าพ่อสุดใจฝันแม่นบ้านกั้งนั่นนะ
เออ
โอ้ย ตามหาจนพ่อบัดนี้
โอ้บ้านอยู่บ้านก้างติครับบ้านอยู่บ้านก้าง
<laughs> เออบ้านตั้ง
โอ้
แม่นเดียว
ย
ถามตามหาพ่อแล้วบาดนี้อืมตามหาจนเจอตัวนี้
เนี่ย อืม
โอ้โห
เออ
เจอของแท้
งวดนั้นได้
อืม
เกือบแสนสี่น่ะสองคนกับไอ้นั่นซื้อไว้เงิน เงินเงินร้อยเงินที่ว่าเหลือสองร้อยได้ซื้อร้อยหกสิบกว่าบาทตัว
โอ้ยคือถามถึงหมองพ่อเนาะ
ไม่แลกเอาเงิน
เออออกออกมาออกเจ็ดหนึ่งหนึ่งเลยเลขออกโตตรงเลยเห็นไหม
เฮาเนาะ
โอ้ได้ยินข่าวเห็นแล้วเด้อพี่น้องบาดนี้
สามโตเลยเออ ก็เลยว่าโอ้ยพวกนั้นว่า
มันมีกระแสมาอยู่แล้ว
โอ้ว่าแต่เนี่ยเจ้าคืออันคักแค่ว่าแต่เนี่ย บัดมางวดสองนี่เขาเขามาเขานำมาหาได้เขาว่าโอ้อันอันคนที่มาเฮ็ดงานอยู่นี่อยู่โรงงานนี่อยู่ไสฮื้อว่าซั่นเด้มาถามหาข่อยน่ะข่อยเลยบอกให้ เพราะว่าเลขมันมีหกงวดเนี่ยเลขมันมันจะเป็นหกหกมันหกสามโตก็เลขมันออกบัดนี่มันออก
เอาคุณพ่อ
หกหก
เบิ่งดูพ่อแม่นแม่นบ่นี่แม่นแม่นจังบ่เอา
เรื่องน้ำพ่อเป็นไงเป็นว่าครับเออนี่นี่นี่
ถือกในฝันเออยก
สามหานี่
โอ้
ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งบาดนี้
ยกให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่บาดนี่
เอายกยกสิพ่อ
อืม อืม
ยกเออ
อ่ะ นี่ละ
อืมอ๋อยก
เอา
ตามหานี่ละนี่นี่
นิ่งๆนะครับนิ่ง
นิ่งๆไว้ครับ
นี่นี่
นิ่งพอ
อืม นี่ละ คันมีโซ่ก็คือ นี่ละตัวนี้ละ ลองลองเบิ่งเลย
ๆอยู่ที่หลวงนะครับเนาะ
เออ
พ่อสุดใจฝันแม่นติ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละพ่อแล้วบาดนี้
เอาเอาลองลองเบิ่งคันคันคันออกคันออกตัว
เคยได้ยินสายามาแล้ว
อืม
นี้ก็แสดงว่ามันเพิ่นให้มาแม่น
อืมได้ยินแต่เขาเจ้าเว้า
อืม
เห็นตัวจริงแล้วพี่น้องบาดนี้
เออเออ
ของแท้ของแท้เด้อ
สี่สามห้า
ลอง
เม็ดเดียวนะครับ
อืม
เมื่อนี้ถือว่าเป็นโชคดีของพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับ
อืม
บ่อีหลีบ่พ่อครับ พ่อสุดใจนะครับ
อืม
ผู้บางคนก็จะเอิ้นพ่อบางคนจะเอิ้นน้าบางคนจะเอิ้นลุงนะครับ
เออเออเออว่าไป
อืมเรียกว่าคุณลุงฝันแม่นก็ได้เรียกคุณตาฝันแม่นก็ได้นะครับ
แต่ว่าเรากับบ้านได้เท่าดอก
ครับเพิ่นกกำลังกำลังเฮ็ดกำลังสร้าง
อืม
กำลังเฮ็ดกำลังสร้าง
นี่แหละครับ
อืม
คุณพ่อติ
ตามหาจนเจอครับ พ่อสุดใจฝันแม่นนะครับ โอ้ตัวตัวนั่นติคุณพ่อตัวแน่นตัวนะครับ
เออนี่ละสี่สามห้านี่ละลงลง
เอาซี่ให้อีกนะครับซี่อีกนะครับ
อืม
ซี่อีกนะครับ
อืมอืม
เจ้าอัน อัน หยังล่ะเขาเอิ้นว่าหยังล่ะ
เอา
ขอโชคขอโชคขอโชคขอลาภนะเพิ่น
เอาสี่สามห้า
โชคว่าซั่น
ครับขอบคุณ
ข้อสุดใจ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อืม